ก๊อกก๊อก มีของดีมาบอกต่อ ก็คือบีลีฟคอลลาซีนั่นเอง อยากให้ทุกคนได้ลองกับเจ้าตัวนี้จริงๆนะ เพราะว่าเจ้าตัวคอลลาซีเนี่ยมีคอลลาเจนถึงหมื่นมิลลิกรัมด้วยกันค่ะ แล้วก็เขาว่าใส่สารสกัดพิเศษมาอีกสิบชนิด ก็คือวิตามินซีสูงมาก แล้วก็เร่งการทำงานไวแบบคูณสอง เพียงแค่ชงดื่มคืนละซองเท่านั้นนะคะ เราก็จะมีผิวที่สุขภาพดีอิ่มน้ำขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยปรับคืนสภาพผิวให้สม่ำเสมอ ที่สำคัญเลยก็คือช่วยลดเรื่องรอยสิวด้วยนะคะ เพียงแค่มีเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือเตรียมบอกลาผิวหมองคล้ำไปได้เลย ชงดื่มแค่วันละซองเท่านั้นก็คือตื่นมาผิวเรียบเนียนชุ่มชื่น ลดรอยคล้ำเสียแล้วก็ช่วยลดรอยสิวด้วยนะ